สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับคุณครู sunisa saibua ในรายวิชา โลกดาราศาสตร์และอากาศเพิ่มเติม 4 นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะเรียนในเทอมที่ 2 นะคะสำหรับบทแรกที่เราจะเรียนคือบทที่ 10 นะคะ เรื่องการเกิดเมฆนะคะ สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องการยกตัวของอากาศกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ ปกติแล้วน้ำในบรรยากาศของโลกเนี่ยจะมี 3 สถานะ คืออาจจะอยู่สถานะแก๊ส สถานะของเหลว สถานะของแข็ง ซึ่งเปลี่ยนสถานะกลับไปกลับมาได้นะคะ เด็กๆ อากาศบนโลกมีไอน้ำเป็นองค์ประกอบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณเช่นทะเลทราย ขั้วโลก หรือบนยอดเขานะคะ จะมีไอน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ในชั้นบรรยากาศเสมอ แต่จะมีปริมาณมากน้อยแตกต่างกัน แล้วแต่บริเวณ แล้วแต่สภาพภูมิอากาศ แล้วก็สภาพภูมิประเทศ เด็กๆ เมื่ออากาศยกตัวสูงขึ้นนะคะ ตามลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ จนถึงระดับความสูงหนึ่ง ก็จะทำให้ไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำ อันนี้ที่ครูชี้คือละอองน้ำนะคะ ไอน้ำมีสถานะเป็นแก๊สควบแน่นเป็นละอองน้ำ นะคะ อยู่ตรงระดับที่ต่ำนะคะ หรือ ไอน้ำอาจจะแข็งตัวเป็นผลึกน้ำแข็ง ที่เห็นเป็นสีจางๆสีขาวๆเนี่ยนะคะ เป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็ก ทั้งสองอันเนี้ย จุดที่ 1 กับจุดที่2เนี่ยนะคะ จะเรียกว่าเมฆ ฉะนั้นไอน้ำในอากาศเนี่ย ถ้าสูงขึ้นไปในระดับหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำ ก็เกิดเป็นเมฆได้ หรือเขาจะแข็งตัวเป็นผลึกน้ำแข็ง เนื่องจากว่าเขาขึ้นไปสูง บริเวณนี้จะเย็น นะคะ ก็จะทำให้เขาเกิดเป็นผลึกน้ำแข็ง แต่ก็กลายเป็นก้อนเมฆเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะ ตามปกติแล้วเนี่ย อากาศ ที่ห่อหุ้มโลกของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายชั้น เมฆที่เราสังเกตเห็นบนท้องฟ้าเนี่ย จะอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุดที่เราเรียกว่าชั้นโทโพสเฟียร์นะคะ ชั้นนี้จะมีลักษณะสำคัญก็คือว่าอุณหภูมิและความกดอากาศ จะลดลงตามระดับความสูง หมายความว่ายิ่งสูงขึ้นไป ยิ่งสูงขึ้นไปอย่างรูปนี้นะคะ 1,000 เมตร 2,000 เมตร 3,000 เมตร ยิ่งสูงขึ้นไป ความกดอากาศก็จะลดลง อุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ นี่นะคะ อุณหภูมิ เช่น 32 ลดไป 22 ลดไป 12 ลดลงไปที่ 2 องศา ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะคะ ส่วนความกดอากาศ ยิ่งสูงขึ้นไป ความกดอากาศก็จะเบาบาง ยิ่งเราสูงขึ้นไปลักษณะที่เราจะสังเกตเห็นได้คือเรารู้สึกหนาว แล้วเรารู้สึกหูอื้อ เพราะว่าความกดอากาศมันต่ำนะคะ เด็กๆคะ อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราสังเกตได้ว่าเมื่อเราขึ้นไปที่สูง อุณหภูมิและความกดอากาศจะลดลง ยกตัวอย่างเช่น เอาลูกโป่งขึ้นไปไว้ที่ความสูง 218 เมตร กับความสูง 2,565 เมตร นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลูกโป่งที่อยู่ความสูงที่ระดับ 200 มันจะแฟบ แต่ที่ระดับ 2,565 ลูกโป่งนี้จะมีการขยายขนาดที่มีขนาดคือพองขึ้นนะคะ สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อลูกโป่งไปอยู่ระดับที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะ ความกดอากาศข้างในเนี่ยจะมาก ความกดอากาศข้างนอกจะน้อย ก็คือเบาบาง ตามหลักสมดุลแล้วบริเวณที่มีมาก เขาจะพยายามถ่ายเทไปบริเวณที่มีน้อย เขาก็เลยพยายามดันตัวเองออก ลูกโป่งเลยขยายขนาด อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่อธิบายเหตุการณ์ว่า เมื่อมีระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น ความกดอากาศก็จะต่ำลง อุณหภูมิก็เพิ่มสูงขึ้น วัตถุบางชนิดเมื่อเอาขึ้นไปที่สูงก็จะขยายขนาดหรือเพิ่มปริมาตรขึ้นนะคะ เด็กๆคะ ต่อไปนะคะ นักอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้สมมุติสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา สิ่งสิ่งนั้นเรียกว่าก้อนอากาศ ก้อนอากาศ air parcel เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้น เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในของอากาศนะคะ ซึ่งลักษณะของก้อนอากาศ air parcel เนี่ย ก็จะมีขนาดประมาณลูกบาสเกตบอล แล้วก็ห่อหุ้มด้วยผนังที่ยืดหยุ่นได้ และเป็นฉนวนกันความร้อน หมายความว่าไอ้ตัวที่ห่อมันตรงนี้ค่ะ เปลือกตรงนี้นะคะ เป็นฉนวนกันความร้อน หมายความว่าไม่มีการถ่ายโอนอากาศระหว่างข้างนอกกับข้างใน คือข้างในก็ไม่สามารถออกไปได้ความร้อนนะคะ ข้างนอกก็ไม่สามารถเข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถเข้าออกได้ เพราะว่ามันมีฉนวนกั้นไว้ ฉะนั้นมันก็ไม่มีการถ่ายโอนความร้อนหรืออุณหภูมิอะไรสักอย่างเลยสำหรับก้อนอากาศนี้นะคะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือก้อนอากาศเนี่ย ความกดอากาศภายในก้อนอากาศจะเท่ากับความกดภายใน เข้ากับความกดอากาศภายนอกก้อนอากาศ ที่ระดับความสูงเดียวกัน หมายความว่าสมมุติที่ระดับ 10เอาเปลี่ยนเป็น 10 กิโลเมตรนะคะ ที่ระดับ 10 กิโลเมตร สมมุติเรามีก้อนอากาศอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สมมุติว่ามีอากาศข้างใน เท่ากับ 1 ข้างนอกก็ต้องเท่ากับ 1 ที่ระดับความสูง 10 กิโลเมตรนะคะ ความกดอากาศภายในกับภายนอกต้องเท่ากัน เปลี่ยนใหม่เป็น 20 กิโลเมตร 20 กิโลเมตร ความกดอากาศอาจจะเพิ่มเป็น 2 ถ้าข้างใน 2 ข้างนอกก็ 2 อันนี้คือเป็นลักษณะเฉพาะของก้อนอากาศที่นักอุตุนิยมวิทยาจะต้องเอามาอธิบาย ซึ่งเขาสมมุติขึ้นนะคะ ว่ามันมีลักษณะเด่นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก้อนอากาศเวลามันเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่อย่างไร เคลื่อนที่ขึ้น เคลื่อนที่ลง แล้วมันมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไปกันนะคะ สไลด์ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เราได้พูดถึงก้อนอากาศ ซึ่งเป็น สิ่งที่นักอุตุนิยมวิทยาสมมุติขึ้นมาเพื่ออธิบาย ลักษณะของการรวมตัวของก้อนอากาศในธรรมชาตินะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูว่าเวลาที่ก้อนอากาศมันเคลื่อนที่ขึ้น หรือเคลื่อนที่ลง คำว่าเคลื่อนที่ขึ้นเขาเรียกว่ายกตัวนะคะ แต่ถ้าเคลื่อนที่ลงเรียกว่าจมตัวนะคะ มาดู แต่ละอันกันนะคะว่าเวลาที่มันเคลื่อนที่ขึ้นที่ว่ายกตัวหรือจมตัวเนี่ย อุณหภูมิภายในก้อนอากาศแล้วก็ความกดอากาศมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะเด็กๆมาดูรูปแรกนี้นะคะ ที่เป็นลูกศรสีส้มชี้ขึ้น จะเห็นว่าก้อนอากาศมี การขยายตัวคือขยายขนาดจากเล็กไปใหญ่ เมื่อความสูงเพิ่มขึ้นอุณหภูมิจะลดลง ตัว T เนี่ยค่ะ temperature เนี่ยนะคะ temperature เนี่ยจะลดนะคะ ลดอยู่แล้ว จาก 30 ไปเป็น 20 ไปเป็น 10 องศาเซลเซียส แล้วก็เป็น 0 อันนี้อุณหภูมิลดลง อีกอันนึงที่จะลดลงก็คือความกดอากาศ ความกดอากาศจากข้างล่างบริเวณ 30 องศาเนี่ย ความกดอากาศจะมาก นะคะ แต่เมื่อระดับความสูงไล่ขึ้นไป ความกดอากาศจะน้อย คือลดลงหรือเบาบาง เมื่อมันน้อย แต่ว่าในก้อนอากาศเนี่ยค่ะ ในก้อนอากาศเนี่ยนะคะ ที่ครูบอกว่ามันเป็นก้อนอากาศที่มันมี ผนังที่เป็นฉนวนห่อหุ้ม ฉะนั้นความกดอากาศข้างในกับข้างนอกก็จะไม่มีการถ่ายโอนกัน ข้างในก็จะมีค่าเท่าเดิมก็คือมีมากกว่าข้างนอก พอมีมากกว่าข้างนอกก็พยายามทำให้สมดุลโดยการพยายามดันตัวเองออกมา ก็ทำให้ก้อนอากาศก้อนนี้มันขยายขนาดก็คือเพิ่มปริมาตรขึ้นนะคะ ความกดอากาศข้างในมากนะคะ ความกดอากาศข้างนอกน้อย มันก็ขยายขนาด ที่บอกว่าอุณหภูมิและความกดอากาศจะต้องลดลงตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น กลับมาดูรูปนี้ค่ะ รูปนี้จะเป็นรูปตรงข้ามกับการยกตัวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเรียกว่าฝั่งยกตัวของก้อนอากาศ แต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่จมตัวลง เด็กๆสังเกตจากลูกศรสีส้มนะคะ จมตัวลง อุณหภูมิเวลามันจมตัวลงก็คือ ก้อนอากาศมันจะต้องเคลื่อนที่ลง พอเคลื่อนที่ลงอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง ความกดอากาศก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นจากที่มีขนาดใหญ่ ขยายขนาดก็จะขนาดปริมาตรก็คือลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าความกดอากาศข้างในมันจะเริ่มน้อยกว่าข้างนอก มันก็ไม่พยายามดันออกนะคะ มันก็จะเล็กลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในก้อนอากาศที่เกิดจากการยกตัวและจมตัวเนี่ย จะอธิบายด้วยกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่ากระบวนการ adiabatic process เรียกภาษาไทยว่ากระบวนการ adiabatic นั่นเองนะคะ adiabatic process เนี่ยเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความกดอากาศภายในโดยที่มีใจความสำคัญว่าไม่มีการถ่ายโอนความร้อนกับบริเวณโดยรอบที่ครูบอกไปว่าก้อนอากาศเป็นสิ่งสมมุติ แล้วมันมีการหุ้มด้วยตัวที่เป็นฉนวน ฉะนั้นไม่มีการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งการไม่มีการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการ adiabatic ในการอธิบายนะคะ ที่ครูพูดมาทั้งหมดกระบวนการ adiabatic หรือว่าก้อนอากาศพวกนี้ จริงๆแล้วเป็นการอธิบายการยกตัวของก้อนอากาศในธรรมชาติ ก้อนอากาศที่ครูสมมุติขึ้นจะมีลักษณะคล้ายกับการรวมตัวของก้อนอากาศในธรรมชาติ แล้วกระบวนการที่จะใช้อธิบายคือกระบวนการ adiabatic นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระบวนการ adiabatic มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆคะตามที่ครูได้บอกไปในสไลด์ที่ผ่านมาว่าเวลาจะอธิบายการเปลี่ยนแปลงของก้อนอากาศในธรรมชาติเนี่ยจะใช้กระบวนการ adiabatic นะคะ ซึ่งกระบวนการ adiabatic เนี่ยมีอยู่2แบบที่เราจะเรียน ก็คือ adiabatic แบบแห้งของอากาศแห้งกับ adiabatic ของอากาศอิ่มตัวนะคะ มีคำว่า dry กับคำว่า wet นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระบวนการ adiabatic ที่ใช้อธิบายของก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัวมันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้พูดถึงกระบวนการ adiabatic ของก้อนอากาศในการยกตัวและการจมตัวนะคะ ครูขอมาอธิบายลงรายละเอียดเกี่ยวกับอัตรา adiabatic ของอากาศแห้งก่อนนะคะ เด็กๆดูในรูปนะคะ อันนี้เป็นกระบวนการยกตัวของก้อนอากาศที่ครูบอกว่ายิ่งก้อนอากาศยกตัวสูงขึ้นไป อุณหภูมิจะลดลง แล้วก็ความกดอากาศก็จะเบาบางลงนะคะ บริเวณที่จะเป็นที่เป็นอัตราอะเดียเบติกแบบแห้งนั่นก็คือบริเวณนี้นะคะ เส้นสีแดงที่ครูเขียนไว้อัตราอะเดียเบติกของอากาศแห้งนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของก้อนอากาศที่ยกตัวสูงขึ้นและยังไม่เกิดการควบแน่นของไอน้ำนะคะ ก็คือตรงบริเวณที่0องศานี้ยังไม่ควบแน่นเป็นไอของไอน้ำกลายเป็นน้ำเด็กๆรู้เนาะว่าไอน้ำจะมีสถานะเป็นก๊าซ ถ้าเขาเกิดการควบแน่นก็จะทำให้เกิดเป็น น้ำที่มีลักษณะเป็นลักษณะสถานะเป็นของเหลวนะคะบริเวณนี้ค่ะอุณหภูมิจะลดลงทีละ10องศา ต่อ1กิโลเมตรนะคะบริเวณนี้ยังไม่เกิดเมฆนะคะเพราะว่ายังไม่เกิดการควบแน่นนะคะ หลังจากที่เรียนอัตราอะเดียเบติกของอากาศอิ่มตัวแห้งไปแล้วนะคะต่อไปเราจะดูอัตราอะเดียเบติกของอากาศอิ่มตัวนะคะ ก็คือตั้งแต่ในรูปก็คือตั้งแต่บริเวณความสูงที่3กิโลเมตรคือเส้นนี้นะคะที่เป็นเส้นประเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเมื่ออากาศยกตัวขึ้นอุณหภูมิเขาจะลดลง ตามลำดับความสูงที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่เมื่อถึงบริเวณที่มีอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ ก้อนอากาศเนี่ยจะมีความชื้นสัมผัสจนถึง 100% นะคะทำให้อากาศเนี่ย เกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำนะคะจากสถานะที่เป็นของเหลวคือไอน้ำเกิดการควบแน่นเป็นไอน้ำเป็นละอองน้ำซึ่งก็คือเมฆที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านะคะ บริเวณนี้ค่ะที่ครูอธิบายไปตั้งแต่0องศาไปถึง-6องศาเซลเซียสไปถึง-12องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าอัตราอะเดียเบติกของอากาศอิ่มตัวนะคะจะต่างจากอัตราอะเดียเบติกของอากาศแห้งเพราะเขาจะลดลงทีละ6องศาเซลเซียสต่อระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น1กิโลเมตร นะคะ กราฟด้านขวามือเส้นสีน้ำเงินเป็นกราฟที่อธิบายอุณหภูมิที่ลดลงตามลำดับความสูงของอัตราอะเดียเบติกของอากาศอิ่มตัว ส่วนกราฟเส้นสีแดง เป็นการอธิบายการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอัตราอะเดียเบติกของอากาศแห้งนะคะ สำหรับวันนี้ จบแล้วนะคะ สำหรับเรื่องอะไรเนาะครูลืม การยกตัวของอากาศกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนที่ออนไลน์สดกันนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆพบกันครั้งหน้าค่ะ